สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปากับช่อง Manner Assist ทำแล้วนะครับกับช่องทางหนึ่งก็คือช่องของKo To Anfield นะครับผม ที่จะมา กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าเพื่อนๆผู้ติดตามนะครับที่จะอู้กันในเรื่องของข่าวสารลิเวอร์พูลเป็นภาษากำเมืองบ้านเฮานั่นเองนะครับผม วันนี้ผมมีเอฟเฟกต์ตัวเนอะเราจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในหัวข้อข่าวตัวเนาะนะครับขออนุญาตปรับเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับเอาวันนี้ก็จะมาเริ่มข่าวที่ ในเรื่องของเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับผมก็จะเน้นตรงนี้ไปก่อนนะครับเป็นหลักนะครับก็ถือว่าเป็น เว็บไซต์ที่จะอู้ถึงเรื่องลิเวอร์พูลนะครับข่าวสารลิเวอร์พูลที่จะสื่อสารไปยังทั่วโลกครับเพื่อคือแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกเนี่ยได้ทราบถึงข่าวสารนะครับก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ หัวข้อข่าววันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของนี้นะครับ Aner Slot นะครับเนี่ยครับ มาแล้วนะปิกมาแล้วนะครับ Aner Slot กับลูกทีมเนาะรอ เจอกันละที่ศูนย์ฝึกนะครับ AXA Training นะครับก็คือ ลูกทีมที่โดนฮ้องตัวติดทีมชาติเนาะก็ไปเตะฟุตบอลทีมชาติละตอนนี้ก็จบสัปดาห์ทีมชาติละปิกมาละจริงๆอาทิตย์นี้จะเป็นการ เตะฟุตบอลเกี่ยวกับ ทีมที่เข้ารอบของ FA ครับนะครับจริงๆก็น่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วแต่ว่าเพิ่นพักไปก่อนนะครับก็น่าจะมาตอนช่วงกลางสัปดาห์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอู้กันในเรื่องของลิเวอร์พูลจะเปิดศึกเมอร์ซี่ไซด์เจอกับทีม เอเวอร์ตันนะครับจะล้างแค้นหรือว่าจะย้ำแค้นหรือว่าจะแบ่งแต้มนะครับส่วนแฟนลิเวอร์พูลแน่นอนครับต้อง3แต้มนะครับผม หัวข้อแรกนะครับก็เป็นเรื่องของที่ว่าการพลิกมาจากทีมชาติเนาะ ตัว Aner Slot เนี่ยก็คือว่าตาโพสมี ข้อห่วงใยอยู่4ประเด็นนะครับ4ประเด็นนะครับที่ว่าปิกจากทีมชาติมาเนี่ยจะมี เรื่องที่น่ากังวลอย่างพ่องที่นักเตะเนี่ยจะได้ พบเจอนะครับก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาฝึกที่ศูนย์ซ้อม Axa Training แล้วนะครับหลังจากหยุดยาวนะครับบางคนที่ไม่ได้ไปทีมชาติก็ไปหยุดยาวเนาะก็บอกว่านักกีฬาเนี่ยจะได้ เตรียมความฟิตตัวเก่าก่อนนะครับก็คือว่าเนี่ยช่วงสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่เรากำลังลุ้นแชมป์กันอยู่เนี่ยก็คือว่าเหลือแหม9นัดเนาะตอนนี้ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่ประมาณไม่ใช่ประมาณขอโทษครับนำอาร์เซนอลอยู่12แต้มซึ่งถามว่าห่างก็ห่างพอสมควรครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ไว้วางใจได้เตื้อว่าจะชัวร์ 100% นะครับ เนาะก็คือว่าตอนนี้มันยังมีแข่งเหลือแหม9นัดซึ่ง9นัดเนี่ยถ้านับคะแนนเนี่ยมัน ว่า3แต้มเนาะก็มันก็27แต้มอะครับถ้าลิเวอร์พูลสะดุดบ่อยๆนี่ก็เสี่ยงนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลได้มี ข่าวบดีก็คือว่าการ แพ้แชร์เนาะก็คือว่า ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือปารีสนั่นเองนะครับ และแหมบปอนะครับยังมา การนะครับโดนจุดโทษกับนิวคาสเซิลแหมในเรื่องของฟุตบอลคาราบาวครับทำให้กำลังใจเนี่ย เสียไปนะครับแต่ดีว่ามีทีมชาติมาเบรกเนาะกับบอกว่าช่วงไปทีมชาติเนี่ยนักฟุตบอลอาจจะไป ฮึดปิกมาหรือเปล่านะครับผมสำหรับ4ประเด็นนะครับก็ จะเริ่มต้นที่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของ mindset ของผู้เล่นmindset ก็คือ การคิดวิธีคิดของผู้เล่นเนี่ย มันเป็นอย่างก่อนนะครับเมื่อเกิดความผิดหวังนะครับ กับจากสนามเวมบลีย์ที่ไปชิงกับนิวคาสเซิลหรือแม้จะ ผิดหวังในเรื่องที่ตามมาในเรื่องของตัว ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะการฟื้นฟูจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ aner slot เนี่ยเป็นห่วงในประเด็นแรกต่อมานะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ ปัญหาตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยที่ผมได้อ่านข่าวของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปนะครับซึ่ง แบดลี่เนี่ยถามว่าดีก่อน ผมว่าเนี่ยจริงๆอ่ะไอ้น้องคนเนี้ยมันก็แตนได้เลยนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างเดียวครับก็คือปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับซึ่ง แบ็คขวาเนี่ยลิเวอร์พูลอ่ะมีคนที่เล่นได้เนี่ยหลายคนอยู่นะอย่างเช่น แบดลี่เนาะแล้วก็แหมคนก็คือโจรับจบหรือว่าโจโอนไวโอนเวยที่ผมว่าเนาะแต่ว่าไอ้โมเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะตำแหน่ง ที่จะมาแทนแบ็คขวามันเล่นอยู่ประมาณเนี้ย3คนที่เล่นได้อะก็คือ โจโกเมสหรือว่าโจรับจบโจโอนเวยเนาะแล้วก็แบดลี่นะครับแล้วก็เทนอเล็กเซอร์อาโนจริงๆควันซ่าก็เล่นได้นะครับแต่ว่าควันซ่ามันไม่ได้เป็นโดยธรรมชาติ เหมือนเอาไอ้3คนนี้ไปเล่นเท่าใดนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยเมื่ออเล็กซานเดอร์อาโนเนี่ยจริงๆก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับถ้าเราดูในนัดชิงชนะเลิศเนาะ จึง aner slot จึงจำเป็นที่จะเอาเจเลคอนซ่าเนี่ยไปยืนแบบจำเป็นนะครับถามว่าเล่นได้แต่ว่ามันยืนด้วยความจำเป็นนะครับก็ทำผลงานได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า แล้วว่าอยู่นะปัจจัยผู้เล่นที่มีสไตล์เหมือนคนอื่นนะครับคอนซ่าจริงๆคอนซ่ามันเป็นตัวเซนเตอร์เนาะตัวกองหลังที่เป็นยืนตรงกลางครับ มันก็เลยบอกค่อยถนัดในเรื่องเวลาไปยืน เล่นริมเส้นเป็นแบ็คนะครับผม ต่อมาประเด็นที่3ครับก็คือในเรื่องของตำแหน่งหมายเลข9โอที่ผมอู้ไป2ข่าวที่มีเกี่ยวข้องก็คือว่า แฮร์รี่เคนกับในเรื่องของอเล็กซานเดอร์ อีซัคหรือว่าไอซัคนั่นเองนะครับก็มี ผู้ติดตามนะครับผู้ชมมาคอมเมนต์ครับมีในเรื่องของชมพ่องอู้เล่นเซลกันพ่องเพอเจอพ่อง นี้พ่องนะครับก็มาเป็นยังครับก็มาดูกันครับเพื่อกำลังใจกันได้นะครับกับมันผมก็ตึงบอกแล้วครับว่ามันอาจจะเป็นไปมาได้นะครับก็คือว่าเอามาเล่าให้กันฟังมาได้นะครับก็คือปัญหาตำแหน่งกองหน้าต่อจบสกอร์เนี่ยสำคัญนะครับหมายเลข9เนี่ยทีมยังขาดอยู่นะครับซึ่ง บอกว่าจะเป็นในตัวของดิเอโก้โชต้าดาวินนูเยสหรือดีอาร์เองเนี่ยก็ ฮ้องว่าอย่างไรอ่ะ มันแบบสามารถที่จะไว้ใจได้ ทุกๆนัดนะครับเนาะ ก็คือยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการทำประตูนะครับไอ้3คนเนี่ยเอาตรงๆ3ตัวเนี่ยเวลาไปยืนกองหน้าเนี่ย เอาประตูที่ยิงได้มารวมกันนะยังบัดเต้าปีก ก็คือโมเมนต์ซาลาห์คนเดียวเตือนนะครับประตูของเขานะเนาะ เรื่องแอสซิสต์เรื่องอื่นนี่แบบต้องนับแล้วนะครับโอเคนะนี่คือประเด็นที่3ครับต่อมาประเด็นที่4นะครับในเรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับมันมีการแข่งแน่นเหมือนก่อนแล้วตอนนี้เหลือแค่รายการเดียวก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็น่าจะ ทำให้สามารถหมุนเวียนผู้เล่น น่าจะโปรน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันเหลือนัดเดียวแล้วนะครับคนไหนที่บ่ไหวแต๊ๆหรือว่าอาจจะ สกอร์ขาดหรือว่าผลมันขาดแล้วก็น่าจะพักได้นะครับเพราะว่าเหลือ9นัดสุดท้ายสำคัญ นะครับผมก็โดยรวมแล้วนะครับ Aner slot ก็บอกว่าก็ยังคงต้องทำงานอย่างหนักสำหรับ9นัดที่เหลือนะครับเพื่อที่จะเตรียม นะครับพร้อมสำหรับการแข่งขัน9นัดที่เหลือเนี่ยคือดีที่สุดคือได้แชมป์ชัวร์ 100% นะครับแล้วเขาก็จะได้ เริ่มฉลองความสำเร็จแชมป์ของลิเวอร์พูลด้วยกันนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวในเรื่องของข้อกังวล4ประการของ Aner Slot นะครับผมที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับหรือว่าเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอสัก2ข่าวเนาะก็แหมข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวในเรื่องเกี่ยวกับ นี่ครับผม FSG หรือว่า Fenway Sport Group นะนำโดยจอห์น W. Henley นะครับหรือว่าจอห์น W. Henley นะครับเจ้าของทีมเนาะ สัญชาติอเมริกานะครับที่ว่า เป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลอยู่นะครับเป็นผู้บริหาร Fenway Sport Group เนาะก็คือ Fenway Sport Group เนี่ย มีข่าวในเรื่องของ พิจารณาในเรื่องของการลงทุนครั้งใหม่นะครับที่ว่าจะไปซื้อทีมสโมสรในสเปนนะครับขอตบมือให้เปิ้ลกำนึง นี่โอ้จะลงทุนครั้งใหม่นะครับโดยที่ตอนนี้ข่าวซื้อขายนักเตะหรือว่าข่าว ในเรื่องของการซื้อขายนี่ครับแบบอู้แต่เนาะข่าวในเรื่องของ การต่อสัญญาครับ ตัวสำคัญ3ตัวเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เอากับวิเคราะห์ไปก่อนเนาะครับซึ่งเราบูหลังบ้านเพราะนั้นถ้าในเมื่อเราบูหลังบ้านเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ตาม ตรงหน้าที่เราเห็นก็คือบ่มีความคืบหน้าเลยว่าจะต่อบาต่อ คนไหนพ่องจะเอาคนไหนไว้พ่องอ่ะบ่มีเลยแต่ไปมีข่าวที่จะซื้อทีมทางสเปนนะครับนี่ก็แค่อยากให้หัวเปิ้นสักกำเนาะ นะครับ แทนที่จะเอาทีมเนี่ยให้มันดีที่สุดก่อนนะครับมาต่อสัญญากันจะมีข่าวซื้อตัวใหม่กันเนี่ย นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าไปมีข่าวที่จะไปซื้อสโมสรมาลาก้านะครับของประเทศสเปนนะครับเพื่อขยายโมเดลนะครับในเรื่องของ สโมสรฟุตบอลเนี่ยในรูปแบบหลายสโมสรนะครับ แต่ว่าหมู่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยก็ต้องเผชิญนะครับในเรื่องของ คู่แข่งนะครับการแข่งขันก็เห็นว่าไอ้ทีมมาลาก้าเนี่ยมีเจ้าของทีมของปารีส แซงแชงแมงเนี่ยก็สนใจอยู่เหมือนกันครับหรือว่า PSG นะครับนะคือความสนใจมาลาก้าเหมือนกันนะครับ โดย FSG เนี่ยหรือว่าทีมของจอห์น W. เฮนรี่เนี่ยได้เดินทางไป เรือมาลาก้าเมื่อตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับเพื่อประเมินการลงทุนที่อาจว่า จะเกิดขึ้นได้ก็จะมีผลกระทบกับการดำเนินการกับทีม ฟุตบอลแห่งเนี้ยจะได้พ่องนะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่ FSG ได้ไปดูแล้วเนี่ยในเรื่องของสโมสรที่สเปนนะครับ FSG ก็ได้ให้ข้อมูลกับทาง Echo ว่า FSG เนี่ยมีการสนทนา และประเมินโอกาสนะครับที่ จะลงทุนในเรื่องของกีฬาเนี่ยทั่วโลกซึ่งเป็นกระบวนการปกติของเปิ้ลอยู่แล้วนะครับอันนี้เปิ้ลบอกว่าเป็นปกติของเปิ้ลอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการที่แบบว่าการลงทุนที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของสโมสรของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็คือจริงๆเนี่ยชื่อเปิ้ลก็บอกเนาะเปิ้ลลงทุนเกี่ยวกับด้านกีฬานะครับซึ่งไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวมีบาสเกตบอลมีเบสบอลมี หลายอย่างนะครับ เป็นปกติแล้วครับปัจจุบันเนี่ยมาลาก้าเนี่ยอยู่ภายใต้การคุ้มครองทางกฎหมายของประเทศสเปนนะครับซึ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับการถือครองหุ้นในสเปนนะที่ซับซ้อนนะครับ ถือซ้อนกันไปซ้อนกันมาเนาะเขาก็บ่ฮู้กับเปิ้นนะครับว่ามันซ้อนจะได้แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับ โดยมี สมมติขอโทษครับโดยมีบริษัทเนี่ยครับ เรียกว่า Search Abaraha AI แทนนี่นะครับเป็นเจ้าของอยู่ 51% นะครับอันนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ อาบูขอโทษครับ อาดูล่า AI แทนนี่นะครับขอโทษครับที่อ่านไว้ไปหน่อยเนาะและกลุ่มโรงแรมนะครับอสังหาริมทรัพย์ของสเปนเนี่ยถือหุ้นอยู่ ครับหรือว่าบูเบนะครับ ถือหุ้นอยู่แหม 49% นะครับ51% เนี่ยเป็น AI ไตนี่เนาะ แล้วก็แหม 49 เป็นเรื่องของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ในสเปนถือครองอยู่นะครับFSG นะครับมุ่งในเรื่องของการไปถือครองหุ้นของส่วน 51% ของตัว AI ธานีนะครับที่ว่าจะไปซื้อครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการที่จะไปซื้อทีมมาลาก้าของสเปนอันนี้เอาคร่าวๆนะครับที่ว่าเปิ้ลสนใจที่จะไปซื้อนะครับแต่ว่าเราจะวิเคราะห์ว่า ผมขอ2ประเด็นครับ1คือที่ว่ายังบ่เสริมยังบ่จัดการลิเวอร์พูลเรียบร้อยก่อนนะครับ2อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับว่าถ้าลิเวอร์พูลสมมุติว่าเจ้าของเปิ้ลเนี่ยมีมาลาก้าทีมหนึ่งนะว่าตัวไหนมันดีตัวไหนมันมีแววที่จะ พัฒนาได้ก็อาจจะไปดึงจากมาลาก้ามาที่ลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลใหญ่กว่านะครับนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของถ้าเจ้าของสโมสรเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือว่าท่านประธานใหญ่จอห์น W. เฮนรี่นะครับ ไปซื้อมาลาก้าได้นะครับนี่ก็เป็น2เรื่องหลักๆนะครับที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับและผู้ติดตามในสำหรับวันนี้นะครับสำหรับตะวาบ่ได้ลงเนาะก็ขออภัยตัวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมผู้ติดตามที่ได้ให้กำลังอกกำลังใจกันมานะครับก็ผมก็จะหาข้าวนะครับมาเล่าให้กู้วันเนาะลิเวอร์พูลแล้วก็วันที่จะแข่งกับเอเวอร์ตันเดี๋ยวเรามาเจอกันกับหนึ่งขอโทษครับผมเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันกันเนาะทุกวันนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องว่าก่อนแข่งเนี่ยลิเวอร์พูลมีความพร้อมจะได้พ่องคู่แข่งมีความพร้อมจะได้พ่องนะครับ คาดว่าจะ ผลจะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อกันตัวนะครับสำหรับช่องมาเดอร์อาซิตครับช่อง Ko To Anfield สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ